เห็นไหมมันจะอีก feel แล้วไปแข่งยิงปืนใน ไม่ใช่เป็นสนามยิงปืนเดี๋ยว
ในค่าย
ใช่
ลองเดี๋ยวนะเรา เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็อีกผมอยากถ้าเกิดว่าคุณทำเป็นวิดีโอก็แบบแนะนำว่าแบบมายิงปืนก็ดีนะมาแข่งยิงปืนครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็กับทีมเราอะไรอย่างเงี้ยดีเหมือนกัน
เออนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ
แล้วก็เดี๋ยวอธิบายในสนามอะไรอย่างงี้เล่นๆก็ได้
อ๋อเหมือนของพี่ดินเหรอ
ก็แล้วไม่แล้วแต่เอาแบบว่าเปิดซิงครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย เข้าสนามครับ
เอา
เปิดซิงเปิดซิง
เออ
เขาไม่เอาแลกวงแลกบัตรกันเลยเหรอที่นี่
พี่จำได้เลยขับมอเตอร์ไซค์มาต้องลงจอดมาเข็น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 มาถึงนี่แล้วก็ค่อยขึ้นมาสตาร์ทขึ้นมอเตอร์ไซค์
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ที่ไหนอะเคยไปค่ายไหนครับเมงราย
เชียงรายครับ
เมงรายใช่ไหม
นี่อนุสาวรีย์
ใช่เชียงรายมา
แต่ก่อนก็แข่งนะเมงรายอ่ะ
เจ้าตาก
เดี๋ยวแต่ก่อนพวกผมก็แข่งที่นั่นแหละ
ก็ผมเรียนรอดอตรงนั้น
เออต้องแข่งแต่ก่อนแข่งที่นั่นอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้แข่งละ
มาทหารสัตว์ต่าง
อันนี้เขาเรียก กองพันสัตว์ต่างเพราะว่าเขาเลี้ยงสัตว์เป็นพวกม้าลาล่อพวกตัวแบบ
อืม
สัตว์ต่าง
สมัยก่อนเขาเอาไว้ใช้แบบเทียมใช้แทนคนไงในที่ที่มันเข้าไม่ถึงอะไรเงี้ยถ้าเข้าใจว่าอย่างนั้นนะเช่นแบบบนภูเขาบนหินบนอะไรแล้วล่อมันอึดไง
อ๋อ น่าจะใช่นะ
สัตว์ต่าง
มันก็เลยเรียกสัตว์ต่าง
ม้ามันหายากเลย
ไม่ม้ามันไม่อึดเท่านะ
อ๋อ
ล่อลามันอึดเห็นไหมมันสมัยก่อนเขาว่ามันทุกของ
ลา
แต่ว่าเขาก็เลยเป็นม้าผสมลา
เป็นล่อเลย
ล่อเลย เดี๋ยวล่อมันเลยอย่างเงี้ย
<laughs>
นี่อันนี้คือล่อครับหรือม้าอันนี้พา
เนี่ย เนี่ย หมา
อันนี้ม้า
อันนี้ม้าไหมอ่ะทรง
ล่อล่อแล้วไม่ใช่ม้าแล้วเนี่ย
เนี่ยหูยาวๆนี่ล่อแล้วมั้งเนี่ยครูใช่ไหม
ล่อล่อ ใช่
เนี่ย
ถ้าม้ามันต้องมีผมใช่ปะ
ม้ามันต้องตัวนู้น
ไม่ ม้าหูมันจะหยังมาก
หูอันนี้มันจะหูเหมือนลา
เออเนี่ย ล่อใช่ไหมครู
ใช่
ล่อ
คนตั้งชื่อก็เพราะหน้ามันก็จะแบบ กำอีกแบบหนึ่งอะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ค่ายทหารเหรอ
ใช่ครับซึ่งจัดทำสนามยิงปืนในค่ายทหารนะมันยังง่ายยังไม่ต้องขออนุญาตพวกสมาทำสมาคมไง แต่ว่าข้อไม่ดีก็คือเวลาแบบมีการเปลี่ยน ผู้พันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันไม่มีสัญญา
โอ้
เออเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้
โหคนเต็มเลย
อ่า
โอ้เขาก็มาลองสนามเหมือนกันเหรอเนี่ย
เขามันต้อง มาดูสนามมาเอาบทอะไรอย่างเงี้ย
มาเลยนะ
มาดูสนามมาเอาใบนักกีฬาอะไรเงี้ยแบบนี้ไหม
อ๋อ
นี้ไหม
ได้
แมสไม่เข้ากับกล่องปืนเลยโอ้ แมสสีชมพู
ผมไม่อยากใส่มันหน้าใหญ่ ทำยังไงเนี่ย เจอกันทุกวัน
เจอกันทุกวัน วันนี้เจอไกลหน่อย ก็คือขั้นตอนการลงทะเบียนนะ IPSC แข่งที่เชียงใหม่ อันนี้เราอยู่ แข่งในค่าย
ค่ายตากสิน บัตรนักกีฬา
เราถอยมาหน่อยใช่ไหมแล้วก็ไปหยอดตรงบ้าน
ด้านข้างนะ safety area
ซิกเหรอพี่ยิงกันหนัก เอาของคุณยังไม่วัดเนี่ย นี่ของเขาเล่นดาบแต่มันเล็กก็จิ๋วหลิวอ่ะ จิ๋วหลิว เขาบอกครอบครัวไม่ครบก็เลยให้ยิง
หมายเลข113
ใจก็หนักเขาไม่ยิงกันดาบอีกอะ ลูก อันนี้ อันนี้เราต้องวัดแต่ standard คลาสสิกเนี่ยเราต้องวัดเอาไปลงกล่องดูว่ามันผ่านไหมมันจะใส่ เวลาลงกล่องมันจะง้างนมเทแล้วก็ magazine
สนุกนะครับโดนทั้งวัน
ลองดู
ตอนนี้มีวิวนั่งเฝ้าร้านอยู่คนเดียว
ลอกสีหลุด ใช้เย็น ล้างดีหน่อย ผมไปแนะนำน้ำยาล้างเขา สีหลุดหมดเลย
เหรอ โอ้โหน้ำยาดีไป
ถ้ากลัวหลุดเลย แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าสีหลุดด้วย
113อันนี้คำหนึ่ง113 พอแตก
แล้ว
เป็น
ไปเลเซอร์หน่อย
แกเป็นริว ไม่เป็นไรโอเค
ลองดูได้รู้ว่า ถ้ามีเก็บลูกได้เลยเหรอ
ขอปรับนะ พี่แม็ก
เลยงงว่ามีเก็บลูกนี้ได้ด้วย โอ้เหลือๆเลยอ่ะ เหลือเลยมากมาก ตัดมาแบบ เนาะว่าเราเหลือเยอะเลย
สี่ตัวเลย ตัวเลยเหรอ ข้างขวา
ขวาครับยิงขวาครับ
แล้วใบดีทั้งหมด
อยู่นี่ครับ
ชื่อนักกีฬาครับ ผมเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
สองแม็กเดียว
กดหน่อย
โดนทั้งวันยังมันติดยาก
สะอาดเกิน
ตัวนี้
ตัว
ตัวใช่ไหม มีแม็กเน็ต
มีก้อนหนึ่ง
ก็คือ
เข็มขัดให้ลอง
ง่ายนิดเดียวเร็วมากครับ นี่เสียบปากร่างกายได้เลย
มาเหยียบเลยมา
ผมหนึ่งขีด สวัสดีครับ
ดีครับ
วัดความยาวนะครับ130 เซน
เรียบร้อยนะคะคุณครู โอเค
เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราจะได้อย่างนี้สติกเกอร์
อ๋อหมายเลขอะไรนะ
ชื่อ
เออ
Factor กระสุน Minor Division Classic นะครับ
คลาสสิก
comp คือลำดับลา เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งได้ที่หนึ่งค่ะ
ฮะ
ได้ที่หนึ่ง
ปิดหมู่บ้านฉลอง
<laughs> ความหวังของหมู่บ้าน
หมายไม่รู้สื่อ มันสื่อไปได้เสือ
ไป ตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัดไปเลย
แมตช์เปิดซิงนะ
แมตช์เปิดซิง
กูพามาเปิดซิง
รู้แล้วแถวนี้ใครใหญ่ <laughs> Double Alpha หมดเลย
เกี่ยวไหม
เกี่ยวดิ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ มองไป Double Alpha นี่ไม่ต้องห่วง
มีอะไรเคลียร์ได้
<laughs> เจอครูเปล่า
อยากเป็น Monopoly
<laughs> เออ
สนามแรก
อันนี้เราถ้าอย่างนี้เราเข้าไปดูได้ไหมครับ
ก็ดูได้แค่นี้
นี่ stage แรก
เชื่อ
คือเข้าไปตรงนี้ไม่ได้
เพราะว่ามัน
โอ้ในสนามในนี้มันเขียนไว้ อ๋อ
นี่มันก็มีตรงต้องเข้าถึงตรงนี้ดูแล้ว มันก็เหมือนกันสองฝั่ง
ยิงรุ่นเลยไล่มา1 2 3ถอยมา4 5 6 7
โอ้มันยิงเข้า อันนี้มันยิงไกลๆนะตรงนี้เอง
ใช่ไหม
100%
นู่นด้วยนะ อันนู้นด้วยอีกครู
หรอ
ยางนู่นน่ะ
โอ้ไกลไปวะ
ไม่เห็นนะเห็น โอ้มันต้องไปถึงมันถึงแค่ตรงนั้นนี่
ใช่ต้องยิงตรงนี้แหละ
ใช่ไหม อ๋อ
ไกลนะ
ไกล
มาเดี๋ยวค่อยมาดู
3 stage
มี10 stage
อันนี้อีก เหลืออีก7 stage
ข้าวก็พอ นะ ดูข้าวก็พออีกสัก
รู้เท่าพอ
สองสนาม
ช้าแต่ชัวร์ เจซี
ไม่มีอะไรซ้ายขวาแล้วก็ไปขวา
มี stage 5
ตีสาม แต่อย่างนั้นเราก็จะไม่ได้ยิงเองเลยนะ